ฝ้ายเหรียญนะครับพร้อมแล้วขึ้นสู่สนามครับ
Okay, ladies and gentlemen, straight on to our second bout of the evening. Entering the ring in the red corner, Baby Boy Chor Kang Wan.
ครับขึ้นไปแล้วครับนักมวยฝ่ายแดงครับเบบี้บอยชอกังวาน
And coming to the ring in the blue corner, Petchrungruang VOR LEAMSAWAAN.
ครับตามมาด้วยนะครับนักมวยน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองวอเรียมสวรรค์ครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยของเราครับขอความกรุณาท่านดร.สามารถจันทร์สูงนะครับท่านที่ปรึกษาปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้กรุณา ของพวงมาลัยเพื่อเป็นเกียรติและก็เป็นกำลังใจกับนักมวยของเรานะครับผม ครับท่านดร.สามารถจันทร์สูงนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของเราวันนี้ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ มือพนมลงกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอนเทพพนมทรงสีหน้าอรชรไหว้ขอพรศิษย์มีครูค่อยสู้กัน สำหรับนักมวยมุมแดงครับเบบี้บอยชอวังชื่อจริงว่าสรศักดิ์ไพศาลนะครับเกิดที่กรุงเทพมหานครเรานี่เองครับปัจจุบันอายุ 20 ปีครับสังกัดค่ายชอกังวาน ผู้สอนก็คืออนันตชัยสิทธิ์เสยครับเริ่มซ้อมมวยไทยเมื่ออายุ 15 ปีที่ค่ายสิทธิ์กวนอิมนะครับชกมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งชนะ 3 ครั้งแพ้ 3 ครั้ง อาวุธที่หนักก็ครบเครื่องจัดจ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่คล่องแคล่วว่องไวคนหนึ่งครับก็สูงยาวเข่าดีครับ ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินนั้นเพชรรุ่งเรือง วอเลี่ยมสวรรค์นะครับ ชื่อจริงก็คือทรงศักดิ์ตวง ฟักกลางนะครับเกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนมกราคมปี 2537 นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันอายุ 18 ปีครับสังกัดค่ายวอเลี่ยมสวรรค์นะครับผู้สอนก็คือครูวินัยเลี่ยมสวรรค์นะครับเริ่มซ้อมมวยไทยมาตั้งแต่อายุ 11 ปีครับที่ค่ายลูกค้ำฟ้านะครับชกมาแล้ว 5 ครั้งชนะ 4 ครั้งแพ้ 1 ครั้งก็ครบเครื่องเรื่องอาวุธมวยไทยเหมือนกันครับทั้งคู่ครับสูงยาวเข่าดีกับเตี้ยล่ำนะครับก็วันนี้มาเจอกัน มันอยู่ที่เชิงมวยไทยนะครับอยู่ที่ใจสู้ครับตัวใหญ่ตัวเล็กแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ดูใจสู้ดูอาวุธครบเครื่องของศิลปะมวยไทยเท่านั้น ขณะนี้ทั้งคู่กำลังไหว้ครูนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ ของมวยไทยครับนักมวยไทยก็ต้องไหว้ครูนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นการคิดถึง พระผู้มีพระคุณนะครับที่ได้ฝึกซ้อมฝึกสอนมาและเป็นการวอร์มร่างกายด้วยนะครับถือว่าเป็นการยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะชกมวยจริง ครับตอนนี้นะครับดูลีลาท่าทางการไหว้ครูของทั้งคู่แล้วครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ ดีนะครับไหว้ครูได้สวยงามอ่อนช้อยนะครับดูดีครับโดยเฉพาะเบบี้บอยชอกังวานนั้นก็ไหว้สวยครับคล่องแคล่วว่องไว ส่วนเพชรรุ่งเรืองครับก็ไม่น้อยหน้านะครับถึงจะตัวเล็กตัวสั้นกว่าแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับเตี้ยล่ำนะครับนี่แข็งแรงครับ วันนี้มองดูแล้วทั้งคู่คงจะสู้กัน สนุกนะครับเพราะมวยสั้นต้องเดินหน้าเดินหน้าก็หามวยยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็สนุกแน่ครับคู่นี้เป็นคู่ที่2ของรายการ อย่าลืมนะครับวันพุธหน้าก็มีเช่นเคยครับมวยดี MBK Fight Night ของเรานะครับ6 โมงเย็นโดยประมาณวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์กัน ครับขอเสียงปรบมือให้กับ เพชรรุ่งเรืองวอลเล่หน่อยครับไหว้ครูเสร็จไปก่อนครับส่วนเบบี้บอยก็กำลังนะครับ ลีลาท่าทางสวยงามอ่อนช้อยครับคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวนะครับ ครับก็ขอเสียงปรบมือกับเบบี้บอยชอกังวานด้วยครับผม ครับสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์บุญธรรมดีน้องอดนะครับก็จบปริญญาโทมวยไทยแล้วนะครับ ในรุ่นที่7นะครับของประเทศไทยนะครับ
Ladies and gentlemen, our second bout of the evening. In the red corner we have Baby Boy Chor Kangwan, and in the blue corner we have Petchrungruang Vorliamsaan. 5 3-minute rounds.
มวยคู่นี้ก็ชกกัน5 ยกนะครับแต่มองดูแล้วคาดการณ์ว่าคงไม่ถึง5 ยกนะครับ
And yeah.
พริบตาเดียวผ่าน มวยสั้นกับมวยยาวนะครับดูนะครับลีลาของใครจะเด็ดกว่ากัน ยกที่1
Round one.
ฝ่ายแดงเบบี้บอยครับน้ำเงินเพชรรุ่งเรือง
Elbow straight away there for Baby Boy. Stepping up, good reach and height advantage against his opponent, Petchrungruang.
Petchrungruang says that it hurt, do it again. Baby Boy so far using that leg reach advantage. Petchrungrueng was getting close. Okay, that goes to the clinch. Both fighters now looking for the knees.
ครับก็ เบบี้บอยครับเตะตัดขาครับพับในครับเพชรรุ่งเรืองก็ เพียงข้างนะครับลุกไม่ไหวครับยืนไม่อยู่นะครับแก้สนามดูหน่อยครับ กรรมการหันไปชูมือให้เบบี้บอยชอกังวานครับเป็นผู้ชนะในยกที่หนึ่งนี่เองครับ
A knockout in the first round, your winner in the red corner, Baby Boy CHOR KWANGWAN.
ครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยของเราทั้งคู่นะครับเราจะชกกันได้ครบยกประชันครับก็ขอเรียนเชิญท่านดร.สามารถจันทร์สูงนะครับที่ปรึกษาปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับได้กรุณามอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับผม นะครับเป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งของนักมวยครับถูกเตะตรงตัดตรงเข่านะครับตรงข้อพับนะครับก็ถือว่ารุนแรงครับ ยืนไม่อยู่นะครับตอนนี้ท่าน ดร.สามารถจันทร์สูงนะครับที่ปรึกษาปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็มอบ รางวัลกับเกียรติบัตรให้กับนักมวยนะครับ ครับเบบี้บอยครับมาตรงกลางของเวทีครับ ครับก็เป็นผู้ชนะน็อกในยกที่หนึ่งในคู่ที่สองของวันนี้ ครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณท่านดร.สามารถจันทร์สูงนะครับที่ปรึกษาปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงครับที่